เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ถ้าเราสนใจปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เราจะได้ความรู้ความคิดกว้างขวางมากเลยนะคะ อย่างเช่นช่วงที่ผ่านมามีปรากฏการณ์ฝนดาวตกค่ะ แม้ว่าดาวจะไม่ตกมากมายน่าตื่นเต้นอย่างที่คาดคะเนกันไว้ แต่ว่ามีครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งไม่ว่าดาวจะตกมากตกน้อย พวกเขาตื่นเต้นและมีความสุขเสมอ รวมทั้งอาจจะเป็นบ่อเกิดของการศึกษาหาความรู้อย่างกว้างขวางต่อไปในอนาคต ไปรู้จักกับน้ำฝน ต้นฝน และฟ้าใสค่ะ ต้นฝน ฟ้าใส และน้ำฝน เรียนโรงเรียนเดียวกัน เล่นด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน ต้นฝนและฟ้าใสเป็นพี่น้องกันค่ะ คุณแม่เป็นนักเขียนนิทาน คุณตาก็เป็นนักเขียน น้ำฝนเป็นหลานคุณตาเช่นเดียวกันค่ะ ต้นฝนฟ้าใสและน้ำฝนก็เลยชอบเขียน เขียนนิทาน เขียนบันทึก เขียนรูป วันหยุดหรือวันพักผ่อน พ่อแม่มักจะชวนเด็กๆไปผจญภัย ไปสังเกต สัมผัส และศึกษาธรรมชาติค่ะ
เหมือนอะไรอ่ะ
มันพลุ
เหมือนพลุใช่ไหมคะ เอ๊ะอะไรนะ
ดาวสิงโต
ไม่รู้ว่าวันที่เราไปดูจะเจอแบบนี้ไหมนะ
โอ้เต้นแดงน่านอนจัง
แสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
หอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ของนักศึกษาครูอาจารย์และคนทั่วไปค่ะ บริการความรู้หลากหลายรูปแบบ นอกจากเป็นแหล่งความรู้ของผู้ใหญ่แล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งความรู้ของเด็กตัวเล็กๆอย่างต้นฝนฟ้าใส และน้ำฝนด้วยค่ะ แม่ของน้องน้ำฝนทำงานอยู่ห้องโสตทัศนศึกษาค่ะ วันนี้นัดเด็กๆมาหาความรู้เรื่องปรากฏการณ์ฝนดาวตก
มาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะลูก
นี่ไงลูกคะพอดีเลย
นี่ไงกำลังเข้าไปดูดาวฝนดาวตกใช่ เคยอยากเห็นไหมคะอย่างเนี้ย
แต่นี่ยังเป็นภาพในจินตนาการนะคะ
เคยจินตนาการฮะ
ใช่ นี่ไงเขาเขียนว่า Imagine ใช่
นี่เห็นไหมเหมือนอะไรอ่ะ
มันพลุดาวสิงโต
เหมือนพลุใช่ไหมคะ เอ๊ะอะไรนะ
ดาวสิงโตดาวลีโอ
โอ้เห็นดาวสิงโตแล้วเหรอเห็นดาวสิงโต
เหมือนเขาจุดพลุมากกว่า ไปดูคำถามทั่วๆไปเกี่ยวกับ ก่อนที่เราจะไปดู ฝนดาวตกนะคะลูก
นี่ไง
นี่ไงคะ
ฝนดาวตกเกิดจากอะไร
ตรงนี้จะมีคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับฝนดาวตก
ฝนดาวตกเกิดจากอะไรฝนดาวตกเกิดจากที่โลกโค
โคจร โคจร
โจ
ฝนดาวตกเกิดจากการที่โลกโคจรเคลื่อนที่ฝ่า
โคจรที่ผ่าน
เคลื่อนที่ฝ่าใน
เข้าไปในดงของฝุ่นอุกกาบาตค่ะ
เอ๊ะมีรูปให้ดูไหมคะต๋อย
ดาวตกเป็นปรากฏการณ์ทาง
เราไปดูรูปดีกว่าไหม
ไปดูรูปไหม
ธรรมชาติมีให้เห็นเป็นระยะระยะตลอดทั้งปีค่ะ
ไปดูรูปกัน
แต่
ไปดูรูปก่อน
สิคะว่า
ปรากฏการณ์ครั้งนี้
แล้วถ้าเราสนใจยังไงแล้วเราค่อย
คาดกันว่า จะมีดาวตกให้เห็นมากกว่าปกติค่ะ
ตามไปดูว่าเราต้องเตรียมตัวยังไง
เพราะเป็นจังหวะที่โลกหมุนเข้าไปตัดผ่านเส้นทางที่ดาวหางเทมเพลทัตเทิลผ่านไปเมื่อต้นปี
ที่เราจะไป
มีฝนดาวตก
และปีนี้พิเศษตรงที่ดาวหางเคลื่อนที่
ดูกัน นี่ตัวนี้
เราจะเห็นขนาดนี้ไหม
เข้าใกล้ดวง
สมัย
นะลูก
อาทิตย์มากที่สุดในรอบ
ก่อน นี่จะเป็นภาพในจินตนาการของคือที่คนสมัยก่อนเขาเห็นแล้วเขาก็
33 ปี ทำให้เกิดเศษฝุ่นซากหินมากมายกระจายอยู่ในวงโคจร
จากไม้ ได้ยังไง
เมื่อโลกเข้าไปใกล้
สลัก
จึงเกิดแรงดึงดูดเศษหินเหล่านั้นเข้าสู่บรรยากาศโลก
นะคะ ไม่รู้ว่าวันที่เราไปดูจะเจอค่ะ
เกิดเป็นฝนดาวตก
นี่
ลูกว่าดูเป็นสิงโตได้ยังไงอะครับ
น้ำก็ไม่เข้าใจค่ะ
ต้นรู้ไหมคะ
นี่เป็นตัวสิงโตหรือเปล่าคะนี่เป็นหัวหรือเปล่าคะ
ใช่หรือเปล่าคะหัวสิงโตจะอยู่ที่ไหนรู้ไหมอะ
หัวสิงโตอยู่ตรงไหนคะ
แล้วหางล่ะคะหางสิงโตล่ะคะ
ปวานาความ ตรงนี้หางตรงนี้
ฝนดาวตกครั้งนี้เรียกกันว่าฝนดาวตกลีโอนิดค่ะ
หัวใจหรือเปล่าคะ
เพราะเราจะเห็นดาวตกมาจากกลุ่มดาวสิงโตในเวลา
นี่ไง
นี่ไงมาแล้วใช่ไหมคะ
หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป
สิงโต
แต่จริงๆ
ที่บอกว่า
คิดถึงสิงโต
แล้ว
หัวอยู่ตรงนี้
แบบนี้หรือเปล่า
ดาวไม่ได้ตกมาจากกลุ่มดาวสิงโตหรอกนะคะ แต่เคลื่อนที่ขนานกันมาจากอวกาศไกล
ตรงสามเหลี่ยมนี่เป็น หางแล้ว
จำได้ไหมว่าตรงนี้คืออะไร
โพ้น
กลัวหรือเปล่าคะกลัวฝนดาวตกกันไหมเนี่ย
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะคะเราจะไปดูที่ไหนกันดี
นี่พี่ต้น
ฝนดาวตกในจินตนาการ
ไปดูที่บ้านนะจ๋า
ปรากฏการณ์ฝนดาวตกครั้งนี้สามารถดูได้ทุกที่ที่มืด
ภาพแสดงเส้นทางโคจรของโลก
ไม่มีแสงรบกวน และโล่งกว้างค่ะ
ไปตัดกับวงโคจรของดาวหาง
เด็กๆ แม่แต๋มและแม่ต๋อย
น้องต้นว่าดาวหางเดินทางไหนคะ
มีที่หมายในใจแล้วค่ะ
จากภาพเนี่ยที่ลูกเห็นเนี่ยลอง
หลังเลิกเรียน ครอบครัวฟ้าใส ขนเต็นท์ขนอุปกรณ์พักแรมขึ้นรถ ออกเดินทางจากเมืองเชียงใหม่ มีนัดดูดาวกับน้าจ๋าที่อำเภอแม่ริมค่ะ
ก็อยากเลมากกว่า
อ้าวเดี๋ยวระวังเลยบ้านนะจ๋านะคะลูก เวลาลงไปบ้านคุณน้าเนี่ย
บ้านน้าจ๋าของเด็กๆอยู่ไกลจากชุมชนค่ะ ที่สำคัญมีที่โล่งกว้าง เหมาะสำหรับการกางเต็นท์นอนดูฝนดาวตก
วิ่งไปบ้างพาวิ่งไปบ้าง ต้นมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่รุ่นจิ๋วพิเศษเลยค่ะ ช่วยกันกางเต็นท์ก่อนมืด งานนี้เด็กๆชอบมากค่ะ
เอาไหนก่อน
เอานี่ก่อน
กางเต็นท์นอนดูฝนดาวตกครั้งนี้เป็นหนึ่งในหลายๆกิจกรรมที่แม่แต๋มแม่ของฟ้าใสและต้นฝนพาเด็กๆออกมาสัมผัส
ช่วยเด็กผู้หญิงเถอะผู้หญิงทำไม่สำเร็จ
ตรงหัวบก
และศึกษาธรรมชาติรอบตัวค่ะ
ท่าทางสนุกสนาน ปกติออกมาแคมปิ้งกันแบบนี้นอกสถานที่บ่อยๆไหมคะ
ถ้ามีโอกาสค่ะคุณนกก็จะพามา
ถือว่าดูท่าทางเขาคุ้นกันมากกับการใช้ชีวิตกลางแจ้งนะคะ
ก็สนุกนะคะเรายังสนุกเลยนะคะ
<laughs> เนาะ
น่าสนุก
ค่ะ
เอาให้แน่นนะลูก
ถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเด็กๆคงไม่มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้รวมทั้งออกมาขนาดนี้
ค่ะ
คุณแต้มคิดยังไงล่ะคะที่อยากให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องดาวฝนดาวตกเนี่ยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณนก เด็กๆเรียนในโรงเรียนเนี่ยพอเริ่มเข้าสู่ระบบโรงเรียนเนี่ยเรื่องจินตนาการเขาเริ่มจางค่ะเราก็เลยคิดว่าเวลาเราออกมานอกสถานที่เนี่ยมันจะได้เสริมประสบการณ์ด้วยและโดยเฉพาะอย่างเป็นเรื่องดวงดาวเรื่องของพระอาทิตย์อะไรเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มันค่อนข้างเป็นวิทยาศาสตร์นะคะและยิ่งเด็กๆเขามีจินตนาการของเขาอยู่แล้วเนี่ยก็คิดว่ามันคงจะทำให้ จินตนาการเขากว้างไกลขึ้นกว่านี้ ก็เสริมกันไปกับการเรียนในห้องเรียน
ค่ะแล้วเรื่องฝนดาวตกเด็กๆเขาตื่นเต้นมาก
ฝนดาวตก
เห็นบอกว่ามีสงครามอวกาศหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มฝนดาวตกเนี่ยคือเด็กๆบ้านเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างชอบนิทาน
เต็นท์สำหรับนอนดูปรากฏการณ์ธรรมชาติครั้งสำคัญ
กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเวลาจะจูงเข้าไป ให้สนใจเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มักจะแต่งนิทานแต่งเองมั่งหยิบยืมมาเนี่ยเล่าให้ฟังพอเล่าแล้วก็คุยกัน
พร้อมแล้วค่ะ เด็กๆรอคอยอย่างตื่นเต้น
แล้วก็เลยทำให้
ค่ะ เขาเริ่มค่อนข้างสนใจขึ้นมาว่ามันเป็นอย่างนั้นมั้งอย่างนี้มั้งก็ต้องมาดูจริงๆวันนี้ละค่ะ
ตัวกันพร้อมแล้วรู้สึกว่าทุกคนจะฉลอง
ปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่เด็กๆรอคอยใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ แต่ที่คาดคะเนกันไว้กว่าดาวจะเริ่มตกก็เที่ยงคืนไปแล้วโน่นล่ะค่ะ เดี๋ยวจึงมีกิจกรรมระหว่างการรอดูดาวตก เป็นศิลปะใต้แสงดาว เป็นอะไรอีกสักครู่ไปดู และไปดูนาทีที่น่าตื่นเต้น ฝนดาวตกค่ะ
ก็ฟ้าได้ยินพี่นกโอ้โห ทำไมถึงพี่ต้นถึงใช้สีขาวอ่ะ เอามาอีกอันหนึ่งแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะน้าต่อยเอามาให้ไงคะนกลืมวาดผีเสื้อ
ให้ป้าแต๋มระบายให้ ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
อยู่ที่นี่ค่ะ
ปรากฏการณ์ฝนดาวตก
มาแล้ว
มีให้เห็นชัดๆหลังเที่ยงคืนค่ะ ทุ่มกว่าๆอย่างนี้ ฟ้าใสต้นฝนและน้ำฝนยังไม่ง่วง ชวนกันสร้างงานศิลปะใต้แสงดาว แม่แต๋มเป็นกองเชียร์และที่ปรึกษาค่ะ
เยอะค่ะ
นะคะ
นี่สีอะไรคะ
นั่นน่ะสินะเวลากลางคืนเนี่ยดีไหมนะมองเห็นสีไม่ค่อยชัดเลย น้าต่อยเอาแสงมาให้แล้วลูกดีจังเลย จะได้เห็นชัดเจนขึ้นหน่อย
แม่วางไว้ตรงนี้ฝนหน่อยดิฝนมองไม่เห็นเลย
อุ๊ยน้องฝนวาดรูปอะไรคะเนี่ย
อ้าว เอามาอีกอันหนึ่งแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะน้าต่อยเอามาให้ไงคะ
เอามาจากไหนครับ สวนดอกไม้
สงสัยจะเป็น
สวนดอกไม้ตามที่ต่างๆ
นั่นน่ะสิคะคุณป้าดูสีแดงก็สวยเหมือนกันนะคะ
เสร็จแล้วทำไงคะ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอาเลย
ถ้าจะสวยนะ
กลัวหลงทาง
รูปของพี่ฝนนะคะ
ไหนคะ
สีขาวค่ะ
คนที่สองเหรอ
ของต้นเป็นอะไรบ้างนะลูกต้นซ่อนสีอะไรไว้ในรูปของต้นบ้างเอ่ยเอามาอวดกันหน่อยเอามาอวดกันหน่อย
เสร็จแล้ว ประตูบ้านแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลังคาจะเป็นนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวดูของพี่ฝนก่อน
เป็นหลังคาตรงนี้เป็นหลังคา
ค่ะ
แล้วตรงนี้จะเป็นห้องเหมือนบ้านอย่างเงี้ย
แล้วก่อนถ้าเก็บก่อน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
บ้าน
ของต้น
อย่างเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
ค่ะอ๋อยังไม่จบยังไม่จบค่ะ
ไกล
บ้านนี้ใช่ไหมตรงนี้เป็นหลังคาแล้วตรงนี้จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นนี้จะมีอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้จะ
ดูภาพของฟ้าฟ้ายังไม่เข้าใจเลย
เขาหรือเปล่าหรือเป็นอะไร
อะไรนะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น
ถ้าใช้จินตนาการคิดดู
บ้านจะเป็นแค่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช้จินตนาการดูตรงนี้อีกนิดนึงค่ะลูก
เนี่ย
ในของพี่ต้นล่ะคะ
แล้วไม่รู้ตรงนี้จะเป็นอะไร
ของพี่ต้น
โอเค
ตรงนี้เป็นน้
เอาละ
แจ๋วเลยค่ะน้องฝน
ำหลังบ้าน
พระสายเป็นอะไรลูก
ด้านนี้
ดูทางไหนดูทางไหนแม่ว่าดูไล่หลายทางอะค่ะลองบอกสิคะว่าหนูซ่อนอะไรไว้ที่นี่
ค่ะ ตรงนี้เป็นสระน้ำค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นนี่ก็สูงขึ้นไปก็เป็นหมอก
แม่อยากรู้จังเลยว่าในรูปของลูกๆเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่บ้างไหมคะ มีไหมคะ
นี่คนค่ะ
อ๋อไหนคะคน
นี่
อ๋ออยู่ตรงนี้มีคนทีนี้ลูกลองเอาสีท้องฟ้าสีความมืดรอบๆตัวที่ลูกเห็น คลุมลงไปบนภาพที่ลูกทำสิคะ
เสร็จจากขั้นตอนแรก
ดูไม่มีใครได้ยินสนามแล้ว
ระบายสีดำปิดทับลงไปเลยค่ะ
ได้ยินสนามแล้ว
บ้านพัง
รูปที่วาดใช้ได้เลย
ฟ้ามืดแล้วเหรอคะ
ฮะ
ฟ้ามืดแล้วค่ะ
ฟ้ามืดแล้ว
ฟ้ามืดไม่ใช่ฟ้าใสละ
ยังไม่ค่อยมืดค่ะ
ไม่ใช่ฟ้าใสเหรอคะ
ยังไม่ค่อยมืดค่ะ
ยังไม่ค่อยมืดต้องมืดต่อใช่ไหมคะ
ใช้นิ้วระบาย
ใช่ขยี้ขยี้อีกนิดนึงมันจะเข้มขึ้น
ทีนี้เราก็ต้องรอนะคะน้องฝนเดี๋ยวเราเก็บแผ่นนี้ไว้แล้วคืนนี้ตีสองพอฝนตื่นขึ้นมาเนี่ยฝนก็จะได้บันทึก ดาวตกดวงแรกลงบนภาพนี้
ถึงว่าเรากำลังจะถามว่านี่คือกำลังทำอะไรกันแอบดูอยู่ตั้งนาน
เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เด็กๆจะได้สนุกสนานได้นึกถึงสีสันกลางวันที่เรามาถึงว่าเด็กๆเห็นสีอะไรบ้างบันทึกลงไป แล้วเมื่อความมืดปกคลุมลงมาแบบนี้ เด็กๆก็ได้ ทำกลางคืน
ก็เป็นตอนนี้ใช่ไหมคะ
นะคะก็เป็นตอนนี้ในภาพของเขา
เพราะตอนนี้ท้องฟ้ามืด
ใช่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วพอฝนดาวตก ภาพแรกที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็คงจะบันทึกด้วยตัวของเขาเองนะคะบนภาพของเขา
ใช่ เห็นดาวไถไหมคะต้น นู่นดาวไถอยู่ทางโน้น
เริ่มดึก เด็กๆก็เริ่มง่วงค่ะ
ทางโน้นนะป้าเห็นแล้ว
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ
ถ้าเราเห็นดาวไถเราก็จะหาดาวลูกไก่เจอ
แม่แต๋ม มีนิทานดวงดาวเล่าให้
ลูก
คง
เด็กๆฟังก่อนนอนค่ะ
สักจะประมาณ เมื่อคืนนี้เองล่ะค่ะที่มีดาวดวงเล็กๆดวงหนึ่ง หล่นลงมาจากท้องฟ้า ลอยฟิวลงมาเลย
ตอนนี้
เอ๊ะมาตกอยู่แถวแถวไหนนะ ตกอยู่กลางป่าค่ะลูกหมาเจ้าสุนัขตัวหนึ่งที่มาวิ่งอยู่แถวนี้ละมั้งมาเจอขุดใหญ่เลยลูกขุดเอาดวงดาวดวงนั้นน่ะขึ้นมา
ต่อไปก็ให้ไปให้เด็ก
เอาไปให้ใครเอาไปให้เด็กผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นดีใจมากเลยค่ะ
พ่อหลุด
รีบถือดวงดาวดวงนั้นวิ่งกลับไปที่บ้านเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเอ่ย
ที่หีบสมบัติของเขา
ที่หีบสมบัติของเขาแล้วเธอก็สังเกตเห็นว่าดาวดวงนี้ค่อยๆแสงอ่อนลงอ่อนลงสีก็ซีดลง พ่อก็บอกว่า ดาวนี่นะ ก็น่าจะอยู่บนท้องฟ้านะจ๊ะลูก มันไม่น่าจะมาอยู่ในกล่องสมบัติของลูกเลยดาวคงจะมีความสุขถ้าได้อยู่บนบ้านของตัวเอง หรือลูกว่าไง ลูกว่าไงคะ ดาวน่าจะอยู่ในกล่องสมบัติหรือน่าจะอยู่ที่บ้านของเขา
บ้านของเขาค่ะ
ง่วงแล้วค่ะต้นฝนฟ้าใสและน้ำฝนขอนอนก่อนจะได้มีแรง
มีสิคะนี่ค่ะห่มดาว
ตื่นขึ้นมาดูฝนดาวตกคืนนี้แม่แต๋มสัญญาว่าจะปลุกค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะนอนก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะปิดเต็นท์ให้ลูกคุณน้อยค่ะ
หมอนตัวนี้นะ กุดไนท์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ก่อนก็แล้วกัน
สามคนพี่น้องต้นฝนฟ้า
ครับคุณแม่ปิด
นอนนี่แหละ
ฝันดีนะคะเด็กๆพี่ต้นฝนคะนอนลูกฝันดี
หากดาวดวงใดไม่ทอแสง โปรดรับรู้เด็กๆยังเฝ้ารอ เฝ้ามองดวงดาวสุขสดใส ส่งใจ ลอยลอยไปหาดาว เมื่อรวมกัน ย่อมเป็นเรื่องราว เป็นตำนานกลุ่มดาวที่เล่าต่อ ถ้าเป็นดาวเธอจะลอยอยู่หนใด คอยส่องแสงสดใสในค่ำคืน หากดาวดวงใด จากฟ้า ร่วงลงหล่นมาอย่าเสียใจ เด็กน้อยคือดวงดาวที่สดใส ในดวงใจ ทุกดวงมีดวงดาว
บันทึกความประทับใจหลังปรากฏการณ์ฝนดาวตกค่ะ
เต็นท์วาดง่าย
ว่าเต็นท์ละค่ะ
ไฟเห็น ตอนมืด8ดวงตอนเช้า1ดวงค่ะ ก็เป็น9ดวงค่ะ
ฝนตกทำไมมันตกมันมีอันเดียวอะ นะมันไม่เหมือนอินเทอร์เน็ตค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตจะตกเยอะค่ะแต่อันนี้ตกทีละเม็ดค่ะ
แล้วเด็กๆทราบได้ยังไงกำลังนอนนอนกันอยู่พอตีสองลุกขึ้นมาจากเต็นท์
ก็ฟ้าได้ยินพี่นกโอ้
<laughs> ก็เลยตื่นเลยอ๋อนี่พี่นกรบกวนทำให้เด็กๆสะดุ้งตื่นนั่นเอง นี่คือว่าตามที่เราเห็นเมื่อคืนนี้เลยนะคะ
ก็เป็นดาวสิงโตลอยให้ลงมา
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม นั่นน่ะสิดาวสิงโตเป็นที่ที่เราคอยมองหาถ้าอยากเห็นดาวตกใช่ไหมคะพอดูดาวตกแบบนี้เด็กๆคงจะมีแรงบันดาลใจหลายเรื่อง เอ๊ะทำไมดาวถึงตกนะ
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ไปที่ลำธาร ใกล้ๆบ้านของเขา
ก็ไปเก็บดาว แล้วก็เขาก็ชอบมาก เขาเอาไปให้พ่อเขาดู พ่อเขาก็บอกว่า
ให้เอาไปปล่อยไม่งั้น ฝนอ่ะ
เหมือนในเรื่องคุณแม่
ก็เอาไปปล่อยกันสิ
เหมือนเรื่องคุณแม่เล่า
ให้เอาไปปล่อยอ่ะ
เอ๊ะปล่อยดีไหมนะ
แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าไม่ปล่อย
เอาละสิเอาละสิ
แต่ฟ้าแล้ว
พ่อก็บอกว่าให้เอาไปปล่อยถ้าลูกไม่ปล่อยนะ
เดี๋ยวจะไม่มีดาวให้ดูอีก
แล้วเขาก็ตัดสินใจโยนขึ้นไป แล้วก็ตกมันกันเป็นฝนดาวตก
เราตกลงมาเสียงดัง
เนี่ยไม่ตูมก็ได้ระเบิดแล้ว
ปรากฏการณ์ฝนดาวตกลีโอนิดผ่านไปแล้วค่ะ แม้จะเห็นดาวตกไม่มากแต่สำหรับฟ้าใสต้นฝนและน้ำฝนปรากฏการณ์ธรรมชาติครั้งนี้ฝากความสวยงามความฝันและจินตนาการไว้ในใจค่ะ
ให้ฝนทางนี้
ติดอยู่ไหม
เขียว
ปรากฏการณ์ฝนดาวตกลีโอนิดได้ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าประเทศไทยจะเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้เป็นนานอีกหลายปีเลยทีเดียวละค่ะ แต่ว่าถ้าใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับดาวตก สามารถดูได้เป็นระยะระยะเกือบตลอดปีนะคะ เพียงแต่ว่าต้องติดตามข่าวสารและสังเกตการณ์ทางธรรมชาติ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราจะได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลินค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ระยะนี้ทุ่งแสงตะวันกิจกรรมท้ายรายการก็คือ เชิญชวนให้เด็กๆช่วยกันประหยัดนะคะ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ ก็เลยจะให้ประกวดการประดิษฐ์บัตรอวยพรปีใหม่จากวัสดุธรรมชาติ เน้นค่ะว่าต้องเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ หลังจากประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เริ่มมีคนทยอยมา ก็เลยนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างดังนี้ค่ะ กฎเกณฑ์ก็คือบัตรอวยพรปีใหม่จากวัสดุธรรมชาติจะใช้ดอกไม้ใบไม้กรวดหินดินทราย หรืออะไรก็ได้นะคะ ยกเว้นสัตว์เป็นตัวตัวอย่างเช่นแมลงผีเสื้อไม่เอาค่ะสงสาร เน้นความสวยงามและความคิดสร้างสรรค์ จะเขียนคำอวยพรประกอบก็ได้ รางวัลก็คือ ทุนการศึกษา 1,000 บาทค่ะ รวมทั้ง ปฏิทินของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ บอกว่าต้นกล้าที่ปลูกไว้ตอนนี้เนี่ย เป็นอาณาจักรสีเขียวที่ยิ่งใหญ่เพื่อมนุษยชาติ แล้วเราก็จะได้ความรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับป่าเขาต่างๆนะคะ อย่างเช่น ความรู้เกี่ยวกับป่าดิบเขา ป่าสนเขา ป่าเบญจพรรณเป็นต้นค่ะ ปฏิทินนี้พร้อมกับเงินทุนการศึกษามูลค่า 1,000 บาท ทั้งหมดมี 15 รางวัลด้วยกันนะคะ จะรับจดหมายรับบัตรอวยพรนี้ไปจนถึงวันที่ 25 ธันวาคมค่ะ และจะประกาศผลเป็นของขวัญวันเด็กนะคะ ประกาศผลในวันเด็กที่ 9 มกราคมปีหน้าค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
ลาแช่ลาแช่ มายำไม่ก็จะยำงาน้องแม่ค้าหมุนไหมโอ้โห หมุนเลย